สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีตาสองชั้น หรือว่าให้ตาตัวเองเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะเมคอัพก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยได้ค่ะ อาจจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะว่าสติกเกอร์ติดเปลือกตามันคืออะไรนะคะ ก็มีหลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะมาในลักษณะของเป็นเหมือนสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เวลาจะใช้เนี่ยเราก็ลอกออกมาแบ่งครึ่งนะคะ 1 ชิ้นใช้ได้ 2 เปลือกตาเลย วิธีการนะคะก็คือลอกออกมา แล้วก็ติดลงไปบริเวณชั้นตาที่เราอยากจะให้มันพับเข้าไปเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เนี่ยต้องฝึกดีๆนิดนึงนะคะ เพราะบางทีบางคนติดไม่เท่ากัน 2 ชั้นตาก็ได้ดูไม่เท่ากันขึ้นมาอย่างนั้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดลงไปก่อนที่จะแต่งตาได้ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าวิธีการนี้โอ๊ยมันยุ่งยากมันไม่รู้จะติดยังไงสติกเกอร์ติดตรงไหนนะคะ การแต่งตาง่ายๆที่โมเมมักจะแนะนำก็คือถ้าคนเป็นคนที่เปลือกตาค่อนข้างมีหนังตาเยอะ แล้วก็ดูค่อนข้างจะบวมนิดนึง ให้หลีกเลี่ยงการใช้อายแชโดว์ที่มีลักษณะวาวๆหรือว่า shimmer shimmer เพราะว่าเหล่านี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ตาเนี่ยยิ่งดูบวมมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการง่ายๆที่จะสร้างกระบอกตาหรือว่าชั้นตาเล็กๆ ให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นของโมเมนะคะ ก็คือจะใช้อายแชโดว์เนื้อด้านนะคะ สีน้ำตาลอาจจะเข้มกว่าผิวสักเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใช้แปรงกลมๆเนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะลองจับดูนะคะว่ากระดูกเบ้าตาของตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะ เราจะต้องมีนะคะ ไม่มีคุณไม่ใช่คนดิฉันไปก่อนนะคะ กลัวนะคะ เราก็จะใส่สีน้ำตาลอันนี้ค่ะ ลงไปบริเวณกระบอกตาของเราเบาๆ เพื่อให้มันเกิด เงา ให้เห็นว่ามีความลึกเกิดขึ้นนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าให้เกลี่ยให้เนียนด้วย ให้นึกถึงที่ปัดน้ำฝนเข้าไว้นะคะ กลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปแบบนี้นะคะ กับสีน้ำตาลเนื้อด้านจะทำให้ดวงตาดูมีมิติมากขึ้น และแน่นอนอย่าพลาดกับอายไลเนอร์ค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าอายไลเนอร์แบบ liquid เนี่ย มันเขียนยากเขียนเย็นเหลือเกินนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเขียนได้ถูกวิธีเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยดูคมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ดูมีชั้นตาเพิ่มขึ้นได้นิดนึง ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่โมเมอยากจะแก้ไข คือจริงๆแล้ววิธีการเขียนอายไลเนอร์เนี่ยมันมีหลายแบบมากนะคะ ขึ้นอยู่กับรูปตาของคุณ แต่หนึ่งอย่างที่อยากจะเตือนก็คือ อย่าเขียนไลเนอร์ที่หนาจนเกินไป โดยตั้งใจว่ามันจะทำให้ดูชั้นตาหนาขึ้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยการเขียนอายไลเนอร์ที่อยู่ในขนาดที่กำลังพอดี หรือว่าเล็กเรียวหน่อย จะทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยดูคมมากยิ่งขึ้น มากกว่าการไปถมอายไลเนอร์ดำๆหนาๆ ให้คิดเอาไว้ค่ะ เราใส่ชุดสีดำให้ผอมฉันใดไลเนอร์ดำๆใหญ่ๆ ก็ทำให้ตาของเราดูเล็กลงฉันนั้นนะคะ วิธีการง่ายๆแบบนี้จะช่วยทำให้ตาของคุณเนี่ยดูคมขึ้นได้แน่นอนค่ะ ดวงตานี่ถือเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งในร่างกายของคนเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดว่าจะไปทำศัลยกรรมอะไรบริเวณดวงตาเนี่ยก็ต้องพิจารณาความปลอดภัยให้ดีที่สุดเลย ยังไงสวยศาสตร์ก็ส่งเสริมให้คุณสวยอย่างมีสติและปลอดภัยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ